ภาคที่ห้า หน้าที่ห้าสิบแปด เศรษฐีอันว่าเศรษฐี อหะกล่าวแล้ว อิติว่า ตาตะดูก่อนพ่อ ตะวังอันว่าท่าน ประโยคนี้ก็เป็นประโยคลักษณะแทรกขึ้นมาเอตเกก็โยกวัจเนขึ้นมา วัจเนคันเมื่อคำเอตเกเมียมาทุนิมยาอันเรา กติเต กล่าวแล้ว อากาสิได้กระทำแล้วเฉทนังซึ่งการตัดเอวรูปังมีอย่างนี้เป็นรูป ตรงนี้ก็แยกเป็นเฉทนัง กับอากาสิ ได้กระทำแล้วซึ่งการตัดมีอย่างนี้เป็นรูปปณะก็ อันนี้ก็เป็นประโยคสกาสกาประโยคนี้ไม่มีตัวประธาน ก็เป็นประโยคภาวะวจกเราโยกตัวมยาขึ้นมา มยาอันเรานัสกาไม่อาจกเถตุงเพื่ออันกล่าวกินจิโยกวัจนังขึ้นมา ซึ่งคำ อะไรอะไร สทิง กับ ตรงนี้ก็ยกตยาขึ้นมาเพราะเขาวางวัสันเตนะคือเป็นวิเศษณะเท่านั้นก็ยกตยาขึ้นมา กับด้วยท่าน วัสันเตนะผู้อยู่อยู่เคเหในเรือน ฉะนั้นประโยคนี้ประโยคสกา เราต้องหนุนตัวอนวิตาขึ้นมาเองเมื่อเราแปลสกาแล้ว ตัวที่เราแปลต่อไปหลังจากสกาคือตุงปัจจัยก็คือ ก็อันเราไม่อาจเพื่ออันกล่าวซึ่งคำอะไร กับด้วยท่านผู้อยู่ๆในเรือน กิจการว่ากิจแต่ยาด้วยท่านวสันเตนะผู้อยู่ๆเกเหในเรือนอธิมีอยู่เมแก่เราณหาไม่ได้ อาหารว่าเราคัมมามิย่อมอดโทษเต ต่อท่าน แล้วก็ตาตะดูก่อนพ่อ ตวาว่าท่าน คัจฉะ จงไปอิติดังนี้ โจโรอันว่าโจรกัตวาขันกระทำแล้วตังกัมมังซึ่งกรรมนั้น นิปโตบังเกิดแล้วอวีจิมหิในนรกชื่อว่าอเวจีอายุปริโยสาเน ในการปริสุทธิ์ลงรอบแห่งอายุบจิตวาไม่แล้วตถาฐานี ในที่นั้นอันนี้ยกฐานีมาแล้วกัน จะได้ง่ายๆแต่ใครจะยกอวีจิมหิขึ้นมาก็ได้คือในนรกนั้น ไม่แล้วในที่นั้นทีฆะรตังสิ้นกาลนาน แล้วก็อาชะคระเปโตเป็นอาชะคระเปตเป็นปจติไม่อยู่ คิชะกูตะปปเตที่ภูเขาชื่อว่าคิชกูฏ อิธานิในการนี้ วิปากาวะเสเสนะ ด้วยวิบากอันเหลือลง อิติ ดังนี้ ฉะนั้นปัจจติตัวนี้ให้แปลว่า ไม่อยู่ คือแปลเป็นกัตตุวาจก ไม่ต้องหนุนตัวอัคคินามา เพราะว่าเราจะแปลเป็นประโยคกัตตุวาจก ไม่ใช่ประโยคกัมมวาจก เพราะว่าเฉลยสนามหลวงหลังๆก็คือปัจจติ อ่า ตัวนี้ เป็นกัตตุวาจก สถานพระสัตดากสิตวาครั้น ตัดแล้วปุพกรรมังซึ่งบุพกรรมตัสสะขยกเปตัสสะขมาของ เปรตนั้น แล้วก็เอวังอย่างนี้ วัตวาตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายพาลานามะเชื่อว่าคนพาลทั้งหลายกรวนตากระทำอยู่กรรมานิซึ่งกรรมทั้งหลายปาปานิอันลามกณพุชชันติย่อมไม่ รู้สึก ปะนะแต่ว่าประธานกหนุนพาลามาอีกโยกขึ้นมา พาลาอันว่าคนพาลทั้งหลาย ใดหันตาหมกไหมอยู่ อัตนากตะกัมเมหิ เพราะกรรม อันตนกระทำแล้วทั้งหลาย อันนี้ให้แปลว่าเพราะนะครับ หมกไหมหรือไม่อยู่ แปลว่าเพราะ หมกไหมอยู่หรือไม่อยู่เพราะกรรมอันตนกระทำแล้วทั้งหลาย เราไม่แปลเป็น ตัวอนะพิจกตาคือไม่แปลว่าอันกรรมอันตนกระทำแล้วทั้งหลาย เผาอยู่หรืออะไรเพราะว่า อันนี้เป็นอันตปัจจัยมันเป็นได้แค่กัตตุวาจกหรือเหตุกัตตุวาจกเท่านั้นไม่ใช่เป็นกรรมวาจกจึงไม่รับตัวอนะพิจกตาฉะนั้นก็ให้แปลตัวนี้ว่าเพราะหมกไหมอยู่เพราะกรรมอันตนกระทำแล้วทั้งหลาย แล้วก็ภาวคิสัทธิสา เป็นเช่นกับด้วยไฟอันไหม้ซึ่งป่าโหนติย่อมมีอัตโนแก่ตน อัตนาวะด้วยตนเที่ยวปัจฉาในภายหลังแล้วก็ อิติ ดังนี้ เป็นเช่นกับด้วยไฟอันไหม้ซึ่งป่าแล้วก็ย่อมมีแก่ตนด้วยตนเทียวแล้วก็ปัจฉาก็ในภายหลังดังนี้ อนุสนธิกเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรม อาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้ ว่า อาทะให้แปลว่าเออก็ ก็ ใช้ในอันของปทปุรณะคืออัตศัพท์ก็คือปทปุรณะเออก็ พาโลอันว่าคนพาลกำลังกระทำอยู่กรรมานิซึ่งกรรมทั้งหลายปาปานิอันลามกนพุชติย่อมไม่รู้สึก ทุเมโทก็หนุนปุคโลเป็นตัวประธาน อันว่า บุคคล ผู้มีปัญญาอันโทษประทุษร้ายแล้วตัปปติย่อม เดือดร้อน เสหิกรรมเมหิเพราะกรรมทั้งหลายอันเป็นของตนแล้วก็อคิทัตโท วะ วะตัวนี้คืออีวะ ตัวประธานก็ยกปุคโลขึ้นมาในประโยคอีวะ เพียงดังนั้นว่าบุคคลผู้อันไฟ ไหม้แล้วเราก็อิติดังนี้ วะตัวนี้คืออีวะตัวนี้ก็ลบอีเหลือแค่ว่าไปส่วนที่กับอคิทัตโทประธานคือปุกโรย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมทั้งหลายอันเป็นของตนเพียงดังอันว่าบุคคลผู้อันไฟไหม้แล้วอิติดังนี้ ตั้งอัด อัตโทอันว่าอัด อิติว่าอยู่นี่ พาลวนว่าคนพาลกโรติย่อมกระทำปาปานิซึ่ง อ่าซึ่งบาปทั้งหลายอันนี้เราจะยกซึ่งกรรมทั้งหลายอันลามกก็ได้แต่ผมจะแปลเท่าที่มีอยู่แล้วกัน ย่อมกระทำซึ่งบาปทั้งหลาย โกทวเสนะด้วยสามารถแห่งความโกรธเกวรังอย่างเดียว นะหาไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้ขึ้นประธานมาอีก เพราะว่าเกียร์ขยะมันสิ้นสุดตรงนี้ เกียร์ขยะตัวต่อมาก็ให้โยกพาโลมาเป็นตัวประธานอีกตัวหนึ่ง พาโลนอกคนพาลกรนโตปิแม้กระทำอยู่นพุชติย่อมไม่รู้สึก อิติดังนี้ แล้วข้าบทตั้ง ตถะปเทสุในบททั้งหลาย เหล่านั้นหนา อันนี้กี่บท อันนี้คือบทเดียวนะครับเพราะว่าอาถาตัวนี้เราใช้ในของปัทภปุรณะแล้วฉะนั้น ตัวนี้ก็เหลือแค่ปทัสสะเท่านั้นคือปาปานิแค่บทเดียวก็เป็นปทัสสะ แห่งบทอิติว่าอาถาปาปานิ ดังนี้ ต่อมา ไม่มีบทตั้งก็แปลเข้าไปเลยจะก็ ประธานก็ต้องมียกพาโลมาอีกครั้งหนึ่ง พาโลอันว่าคนพาลกรนโตกระทำอยู่ปาปังซึ่งบาป อ่าอพุชนโกนามะชื่อว่าผู้ไม่รู้สึกว่าหรือชื่อว่าผู้ไม่รู้ว่าเอาไม่รู้สึกแล้วกันชื่อว่าผู้ไม่รู้สึกว่า อาหัง อันว่า เรากโรมิกระทำอยู่หรือย่อมกระทำปาปังซึ่งบาป อิติดังนี้ นัตถิ ยังไม่มี ประโยคต่อมาให้แปล ตรงนี้ก่อนอ่า แล้วก็ประธานใส่เข้ามาพระอุตังคุมภาคก็คือวัจนัง วัจนังอันว่าพระดำรัสว่าณพุชติย่อมไม่รู้สึก อิติดังนี้ใครพูด ก็พระขวตาอ่านพระผู้มีพระภาคเจ้าพุตัง ตรัสแล้ว คือเอาวัจนังซึ่งเป็นตัวประธานของพุตังเนี่ยเป็นตัวเปิดอิติตรงนี้ก่อน อันว่าพระดำรัสว่าณพุชติเออ คือแปลเลยอันว่าพระดำรัสว่าย่อมไม่รู้สึกดังนี้ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าพุตัง ตรัสแล้วแล้วก็อาชารณตายะ อันนี้คือยุปัจจัยต่อกับต่อกับตาปัจจัยของภาวะทิศอ่ามันมันก็เป็นกฎว่ายุปัจจัยต่อกับภาวะศัพท์หรือปัจจัยที่ใช้แทนภาวะศัพท์ อาจจะแปลว่าความเป็นคืออันจากนั้นตรงนี้ก็แปลว่า เพราะความเป็นคืออันไม่รู้อ่า อีกครั้งหนึ่งอันว่าพระดำรัสว่าย่อมไม่รู้สึกดังนี้อันพระผู้มีพระเจ้าตรัสแล้วเพราะความเป็นเพียรไม่รู้ว่า วิปากวนว่าวิบาก อิมัสสะกัมมัสสะแห่งกรรมนี้ เอวะรูโปนามะ ชื่อเป็นวิบากมีอย่างนี้ เป็นรูป อิติ ชื่อว่าเป็นวิบากมีอย่างนี้เป็นรูปแล้วก็โหติคุมภาก่อนย่อมเป็น อิติดังนี้ คือประโยคนี้ทำเป็นประโยคลิงกถะก็ได้ก็คือไม่ใส่โหติมา ก็จะแปลว่าอวิบาก ของกรรมนี้ชื่อ มีอย่างนี้เป็นรูปก็ทำเป็นลิงกถะได้แต่ว่าผมอยากให้คุมประโยคได้ก็เลยใส่โหติมา แล้วเอาเอวรูโปเป็นวิกติกตาก็จะแปลว่า อวิบากของกรรมนี้ชื่อว่าเป็นวิบากมีอย่างนี้เป็นรูปย่อมเป็น ดังนี้แล้วก็บทตั้งใหม่ คืออันนี้ไม่มีบทตั้งจบแล้วก็จบเลยไม่ต้องเข้าบทตั้งแต่ว่าอันนี้ ที่เป็นตัวดำๆหนาๆเนี่ยคือบทตั้งเราต้องตั้งอัดก็คือเพิ่ม อิติ อัตโถเข้ามา อัตโถอันว่าอัดอิติว่า อันนี้มันจะแก้จากพระวิพัฒน์ก็คือแก้ตัวที่เป็น อะไรเป็นตติยวิภัตติก็จะแปลว่าเพราะได้เลยก็คือ กัมมิหิก็เพราะ กรรมทั้งหลายสันตเกหิอันเป็นของมีอยู่อัตโนของตนเตหิเหล่านั้นแล้วก็จบอิติดังนี้แล้วก็ปทัสสะแห่งบท อิติว่า เสหิ ดังนี้ แล้วก็บทตั้งสุดท้ายอัตถวนว่าอัตอิติว่า ปุคคลบุคคลทุปปัญโยผู้มีปัญญาอันโทษประทุษร้ายแล้ว มิพัตตวามันเกิดแล้วนิระเยในนรกตปฏิย่อมเดือดร้อน อันนี้ก็เหมือนเดิมวะก็คืออีวะ ประธานก็ต้องยกปุกโรขึ้นมา วะก็คืออีวะ นั่นเอง เพียงดังว่าบุคคล ผู้อันไฟไม่แล้วแล้วก็อิติดังนี้แล้วก็บทตั้ง ปทัสสะแห่งบทอิติว่าทุมเมโท ดังนี้ เราเราก็มาดูสัมพันธ์กันต่อ เศรษฐีเสกตาในอาหะอาหะอายุบท กัตตุวาจกตาตะอารัปณะตะวัง เสกตาในอากาสิอากาสิอายุบท กัตตุวาจก แล้วก็เอตเกวิเศษของวัจนีวัจเนลักษณะในกทิเตกทิเตลักษณะกิริยา แล้วก็ไม่ยาอนะพิหิตกตาในกทิเต เอวรูปังวิเศษของเฉทนังเฉทนังอุตกรรมะในอากาสิ ปนศัพท์วกยารัมภะ เราก็เอาไม่ยาเข้าเลยไม่ยาเพราะว่าไม่มีตัวประธานไม่ยาอนะพิหิอนะพิหิตกตาในสกา สกาสกาสัมพันธ์ว่าอะไรสกาเราเรียกว่า กิริยาบทไม่ใช่เป็นกิตบทนะครับเราเรียกว่ากิริยาบท อ่าไปได้แค่สองวาจกคือภาวะกับอ่ากับกัมมะแต่อันนี้ไม่มีตัวประธานต้องเป็นภาวะก็เรียกว่า กิริยาบทภาวะ วาจก ก็คือ มยาอนะพิหิตกตาในสกาสกากิริยาบทภาวะวาภาวะวาจกนสัพปริเสทะในสกาแล้วก็ไล่สัมพันธ์มาตามลำดับอีกทีหนึ่งที่เหลืออยู่ ก็คือเคเห วิสยาธาระในวสันเตนะวสันเตนะวิเศษณะของตยาตยาสาธะตยาเข้ากับสทิงสทิงศัพท์ก็เป็นกิริยาสมวายะในกเถตุงฉะนั้นสทิงก็เรียกชื่อได้สองอย่างคือทัพพะสมวายะกับ กิริยาสมวายะ ตรงนี้ ตุงปัจจัย เราก็ให้มองเป็น กิริยาถึงจะใช้ในอันของจตุถีพัฒน์ก็ให้มองเป็นกิริยาฉะนั้น เมื่อสทิงเข้ากับกเถตุงก็สทิงศัพท์กิริยาสมวายะในกเถตุง กินจิวิเศษณะของวัจนังวัจนังอวุตกรรมะในกเถตุง ต่อมากิจจัง เทกตาในอัตถิอัตถิอาหิบท กัตตุวาจกนสัพปฏิเสธนัถะมีสัมปทานะในอัตถิ แล้วก็ตยา กรณะในกิจจังเพราะแปลว่ากิจด้วยท่านก็ตยาก็เป็นกรณะใน กิจจังเคเหวิสยาธาระในวสันเตนะวสันเตนะวิเศษณะของตยาฉะนั้นวสันเตนะตัวนี้คือ วิเศษณะของตยาเหมือนข้างบนเนี่ยก็ตยาก็เป็นกรณะใน กิจจังเคเหวิสยาธาระในวสันเตนะวสันเตนะ วิเศษณะของตยา แล้วก็ อหังติกตาในขมามิขมามิอาคิบท กัตตุวาจกเต ต่อท่านกับสัมปทานะในขมามิ ตาตะ อาลปนะตะวังติกตาในคัจฉะคัจฉะอาหิบทกัตตุวาจกอิติศัพท์ตัวนี้ก็เป็นอาการะใน อาหะที่เราใส่เข้ามาเปิดอิติ อาการะในอาหะ ต่อมาโจโรก็เป็นสยกตาในปัจจติ ปัจจติก็เป็นอาคิบท กัตตุวาจกให้สัมพันธ์เป็นกัตตุวาจกนะครับ ไม่ไม่เอาเป็นอาคิบทกรรมวาจก ก็คือโจโรเสกตาในปัจจติปัจจติอาคิบท กัตตุวาจก แล้วก็ตั้งวิเศษณะของกัมมัง กัมมังอวุตกรรมะในกัตตวากัตตวา ปริโยสานกาลกิริยาเราแปลว่าคันแล้วปริโยสานกาลกิริยาใน นิพโตตัปปัจจัยรับปุพพะได้ ต่อมาอายุปริโยสานีกาละสต กาละสตมีในนิปโตอวีจิมหิอันนี้ก็ในนรกก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นรกก็อวีจิมหิ วิสยาธาระในนิพโต นิพโต ตาปัจจัยวิสนะของโจโร ทีฆรตัง อันนี้แปลว่าซึ่งกรณาก็เป็นอจันตะสังโยคะในปจิตวาตถวิสนะของฐานีฐานีอาธาระในปจิตวา แต่ถ้าเกิดใครยกอวีจิมหิมาก็ต้องเป็นวิทยาธาระในปจิตวาอันนี้ผมยกฐานีก็ ตถาวิสนะของฐานีฐานีอาธาระในปจิตวาปจิตวาปุพพกาลกริยาในปัจจติและกวิปากาวเสเสนะกะระณะในปัจจติอิธานิกาลสตมีในปัจจติแล้วก็คิชะกูตะปปเต ที่ภูเขาชื่อว่าคิชกูฏก็เป็นอาธาระใน ปัจจติ ปัจจคระเปโตวิกติกตาในหุตวา หุตวาก็เป็น อะไรสมานะกาลกริยาในปัจจติแล้วก็อิติศัพท์ตัวนี้ ที่อยู่หลังปัจจติ ก็ต้องสัมพันธ์เป็น อาการะในพยากาสิ ที่เราเคยแปลมาตั้งแต่หน้าแรกของเรื่องนี้ตรงไหน ตรงหน้าต้นเรื่องเลยก็คือตรง ตรงนี้ตรงพยากรณ์แล้วว่าฉะนั้นอิติศัพท์ตรงนั้นก็คืออาการะในพยากาสิตรงนี้หน้าที่ห้าสิบห้า ต่อมา สถา เสกตาในอาหะอาหะอายบทกตุวาจก เอวังศัพท์กิริยาวิเศษณะในกถิตวาเข้าตรงนี้พอเราแปลแค่ช่วงนี้แล้วก็ตัสสะวิเศษณะของเปตัสสะเปตัสสะสามีสมถะในปุพพกัมมังปุพพกัมมังวุตกัมมะในกถิตวากถิตวาปุพพกาลกิริยาใน วัตวา ภิกเวอาลปนะ นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับพาลาพาลาเสกตาใน พุทชันติพุทชันติอายบทกัตตุวาจกนาศัพท์ปฏิเสธะในพุทชันติ ปาปานิวิเศษณะของ ของอะไรของ กัมมานิกัมมานิอวุตกรรมะในกรณตากรณตาก็เป็นอภันตรกริยาของพาลา ฉะนั้นนามะ อยู่หลังตัวไหนก็สัญญาชุตกะเข้ากับ กับตัวนั้นฉะนั้นนามะตัวนี้ก็เอาเวลาจะสัมพันธ์ตัวประธานก็เอาไปก่อนเลยก็คือ อ่าหลังจากที่ภิกขเวอรัปปนะเสร็จก็นามศัพท์สัญญาชุตกะเข้ากับ พาลาแต่พาลาเสกตาในพุทธันติพุทธันติไอบทกตุวจก แต่ที่เหลือก็เหมือนอย่างเมื่อกี้นี้ ต่อมาปณะ แต่ว่าปณะศัพท์วิเศษโชตกะ แล้วก็ประธานพาลาเสกตาในโหนติโหนติอายบทกตุวาจก ปัจฉากาลสตเมในโหนติ อัตตนาอนะพิหิตกตาในกตะขีด เข้าในกตะเท่านั้นนะครับเพราะว่า ตัวนวิตาต้องเข้าในกริยาที่เป็นกรรมวาจกภาวะและเหตุกรรมเท่านั้น ไม่ได้เข้าในตัวนามฉะนั้นตรงนี้เป็นศัพท์ที่ สมาหรือสนธิกันอยู่เราต้องเข้าครึ่งศัพท์ก็เป็นอัตนาอนะพิหิตกตาในกตะขีดแล้วก็กตะกัมเมหิแปลว่าเพราะกเหตุใน ใดหันตาให้แปลว่าเพราะนะครับเพราะว่า อันตปัจจัยมันเป็นได้แค่กัดและเหตุกัด ก็ เลยรับตัวนะพิหิตกตาไม่ได้ก็ทีนี้ก็เป็นกตะกัมมิหิเหตุในใด หันตา ใดหันตาก็เป็นอภันตรกิริยาของตัวประธานของพาลา วสับอวทารณะเท่ากับอัตนาอัตนาก็เป็นกรณะใน โหนติอัตโนสัมปทานะในโหนติ ทาวัคคิสริสาวิกติกตาในโหนติ อีสัพอาการะในวัตวาวัตวาปุพพากาลกริยาใน เทเสนโตต้องข้ามคติตวาคติตวาเป็นสมานกาลกริยาไม่รับปุพพะ วัตวาปุพพากาลกริยาในเทเสนโต อนุสันทิงอวุตกรรมะในคติตวาคติตวาสมานกาลกริยาในเทเสนโตธรรมวุตกรรมะในเทเสนโตเทเสนโตอภันตรกิริยาของ สัทธา อิมังวิเศษของคาถังคาถังวุตกรรมะในอาหะ อาทะสัพ อันนี้ก็สัมพันธ์เป็น ปะทะ ปุรณะใส่มาเพื่อทำบาทอันนี้ให้เต็มไม่ได้มีอะไร มากใน ในประโยคนี้ฉะนั้นเราก็จะเรียกว่าอัฏฐศัพท์ปะทะปุรณะ ประธานอยู่นี่พาโลสิกตาในพุชติพุชติอายบท กตุวาจกนสัพปริเสทะในพุชติแล้วก็ปาปานิวิเศษของกัมมานิ กัมมานิก็เป็นอาวุตกรรมะในกรัง กรังตัวนี้ที่แปลว่ากระทำอยู่เป็นอันตปัจจัยแต่ว่า อันตปัจจัยตัวนี้อยู่หน้าตัวประธานก็ให้สมันเป็นวิเศษณะของตัวประธาน กรังวิเศษณะของ พาโล ก็บอกแล้วว่ากรังตัวนี้คือลงอันตปัจจัยนั่นเองไปจากอย่างพระวันตะ ปัทมัยพัดเอกวจนะ กระทำอยู่ซึ่งกรรมทั้งหลายอันละมกจากนั้นก็ รับอาวุธกรรมะได้ก็คือปาปานิวิเศษณะของกัมมานิกัมมานิอาวุธกรรมะในกรังกรังวิเศษณะของพาโล ต่อมาทุ่มเมโทวิเศษณะของปุคโลปุคโลเสกตาในตัปปติตัปปติอายบท กตุ วาจก แล้วก็เสหิวิเศษณะของกัมเมหิ กัมเมหิแปลว่าเพราะก็เหตุใน ตปติแล้วก็เอาอีวะก่อนอิวะสัพ อุปมาโชตกะเข้ากับ เข้ากับอะไรอคิทัตโทปุคโล อคิทัตโทวิสนะของปุคโลปุคโลก็เป็นอุปมาลิงกทะ อิติตับสรุปะในอิมังคาถัง มาดูในแค่อัด ตถวิเศษณะของปเทสุปเทสุนิทรณะใน ปัทสะอัฏฐปาปานิสรุปะในอิติ อิติสัพสรุปะในปัทสะ เพราะว่าเราไม่นับตัวนี้เป็นอ่าเพราะว่าเป็นศัพท์อ่าเขาเรียกอะไรเป็นนิบาต จากว่า ทำบทให้เต็มเท่านั้น อ่าจึงไม่นับเป็นบทฉะนั้นจึงใช้ปัทสะ เป็นตัวอ่าเปิดอิติเท่านั้นก็ ตถวิเศษณะของปเทสุปเทสุนิทรณะในปัทสะ อัฏฐปาปานิสรุปะในอิติอิติสัพสรุปะในปัทสะปัทสะนิทารณิยะและสามีสัมมันทะในอัตโถตัวนี้ แล้วเข้าไปพาโล เจกตาในกโรติกโรติอายบทกตุวาจกณสัพปติเสธนทะเพราะว่าเราไปว่าหาไม่ได้มันต้องเข้าในไหนณสัพปฏิเสธนทะ เกวรังสัพ กิริยาวิเศษณะในในไหนในกโรติ โกทะวเสนะกรณะในกโรติ ปาปานิอวุตกรรมะในกโรติแต่ขึ้นประธานมาใหม่พาโลเสกตาในพุชติพุชติอายบทกตุวาจกณสัพปฏิเสธะในพุชติปีสะอเปกถะเข้ากับกรนโตกรนโตอภันตรกริยาของพาโลอิติสัพก็สรุปในอัตโถ อัตโถ ลิงกถะ ต่อมาไม่มีบทตั้งเข้าไปเลย จะสัพวกยารัมภะพาโลสีกตาในนัตถินัตถิอายบท กัตตุวาจกปาปังอวุตกรรมะในกรนโตกรนโตอภันตรกริยาของพาโลเราเข้าเลขในไปก่อนอาหังเสกตาในกโรมิกโรมิอายบทกตุวาจก ปาปังวุตกรรมะในกโรมิ อิติสัพอันนี้ชื่อว่าผู้ไม่รู้สึกว่าอ่าก็ถือว่า ตัวนี้อ่าอ่าเป็นตัวนาม อ่าถึงที่เป็นคุณนามก็ถือว่าเป็นตัวนามก็อิติศัพท์ก็เป็นสรุปะในอภุชนะโก ก็นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับอภุชนะโกอภุชนะโกอันนี้ก็เป็นวิเศษณะของ พาโลตรงนี้ชื่อว่าผู้ไม่รู้สึกว่าก็อภุชนะโกวิเศษณะของพาโลแล้วก็จบประโยคนี้ แล้วก็มาประโยคนี้ ประโยคนี้อ่า เราเอา ตรงไหนก่อนดี อ่าตรงนี้ก่อนก็ได้ เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่า เอาเอาวัจนังก่อนแล้วกัน วัจนัง วุตตกัมมะในวุตตัง เอาวัจนังเป็นเข้าในวุตตังก่อนนะครับเอาวัจนังวุตตกัมมะในวุตตัง วุตตังก็เป็นกิตบท กัมมะวาจกภควตาอนะพิตกตาใน วุตตัง แล้วก็ไล่มา ก็ตัวประธานอยู่นี่วิปาโกเสกตาในโหติโหติอายบท กัตตุวาจกแล้วก็อิมัสสะวิเศษของกัมมัสสะ กัมมัสสะก็เป็นสามีสมถะใน วิปาโก นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับเอวรูโปเอวรูโปวิกติกตาในโหติ อิทธิศัพท์อิทธิศัพท์ตัวนี้ใครเป็นตัวเปิด เพราะความเป็นคืออันไม่รู้ว่าฉะนั้น ตัวนี้ ความไม่รู้เป็นตัวเปิดก็ถือว่าเป็นตัวนามอิทธิศัพท์ก็เป็นสรุปะใน ในอะไรในอะ ชา นานะขีดเข้าครึ่งศัพท์ ตัดตามปัจจัยของภาวะทิฏออกไปก็อิทธิศัพท์สรุปะในอาชานะนะ แล้วก็อาชานะตายะก็แปลเพราะก็เหตุใน พุตัง แล้วก็นาศัพท์ปริเสทะในพุชติ พุชติตัวนี้คือตัวไหนก็คือ ตัวนี้ จากนั้นเวลาจะสัมพันธ์ว่าอะไร ก็สัมพันธ์เป็นอาขยันตบทกตุวาจกของพาโล เราก็เอานาศัพท์ปริเสทะในพุชติ พุชติอาอาขยบทกตุวาจกของ พาโลที่อยู่ในคาถา และอิติศัพท์ก็เป็นสรุปะในวัจนะ แต่ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้แปล เรา คือเราเราไม่ได้แปลคือเราทับศัพท์มันไปเลยว่าอันว่าคำว่านับพุจติดังนี้ อันพระพุทธเจ้าตรัสแล้วถ้าเราไม่ได้แปล เราสามารถเอาณพุจติอันเนี้ยเป็นสรุปะในอิติได้ก็คือณพุจติสรุปะในอิติ ดีจำก็สรุปะใน วัจนะแต่ถ้าเกิดเราแปลว่าอันว่าคำว่าย่อมไม่รู้สึกดังนี้นัสัพก็เป็นเสทะในพุชติ พุชติก็เป็นอาขยบทกตุวจกของ พาโลและอิติศัพท์ก็สรุปะในวัจนะคือสัมพันธ์ ตอนท้ายเลย สัมพันธ์ตอนท้ายเลยหลังจากที่เอาอาชานนะตายะเหตุใน พุตังแล้วก็นัสสะก็เป็นเสทะในพุชติพุชติอายบุตรกตุวจกของพาโลอิติศัพท์ก็สรุปะในวัจนัง เปลตมามีบทตั้งก็เอาบทตั้งก่อน เสหิสรุปะในติอิติศัพท์สรุปะในปัทสะปัทสะก็เป็นสามีสมถะในอโถ แล้วก็ อันนี้เขาแปลว่าเพราะกรรมทั้งหลายอันเป็นของไม่อยู่ของตนเหล่านั้นเอาวิสนะสองตัวนี้ก่อน เตหิก็ดีสันตเกหิก็ดีวิสนะของ กัมเมหิ กัมเมหิ ในคาถาแปลว่าอะไรแปลว่าเพราะ ก็แปลว่าเพราะเหมือนกันกัมเมหิก็เหตุเหตุในไหนในคาถา เข้าในตัปปติตัวนี้เข้าที่เดียวในคาถาคือกัมเมหิเหตุใน ตัปปติ แล้วตัวไหนยังไม่ได้สัมพันธ์อัตโนอัตโนตัวนี้ก็คือ อ่าอันเป็นของมีอยู่ของตนอัตโนก็เป็นสามีสัมพันธะใน สันตเกหิ แต่ว่าใครจะเอาอัตโนเข้าในกัมเมหิก็ไม่ถือว่าผิดนะ เพราะกรรมทั้งหลายอันเป็นของมีอยู่ แล้วก็ของตนเหล่านั้นอัตโนก็สามารถเป็นสามีสัมพันธะในกัมเมหิได้ แต่ว่าเขาวางไว้หน้าตรงนี้ก็แปลว่าเขาต้องการให้เข้ากับตัวนี้เราก็เอา หลังจากที่เอาเตหิก็ดีสันตเกหิก็ดีวิสนะของกัมเมหิกัมเมหิเหตุในตปติอัตโนก็เป็นสามีสัมพันธะในสันตเกหิ อิติสัพก็สรุปะในอัตโถอัตโถก็เป็น ลิงกถะ แล้วก็แก้อันสุดท้าย ทุมเมโทสรุปะในติอิติสัพสรุปะในปัทสะปัทสะสามีสัมพันธะในอัตโถ ทุปปัญโยอ่าก็วิสนะของปุคโลปุคโลเสกตาในตัปปติตัปปติอายบทกตุวาจบ นิระเย วิสยาธาระในนิพัตติตวานิพัตติตวาปุพพกาลกิริยาในตัปปติ แล้วก็อิวัสสัพ อุปมาโชตกะเข้ากับอคิทัตโทปุคโล อคิทัตโทวิสนะของปุคโลปุคโลอุปมาลิงกทะ อิสัพก็สรุปะในอัตโถ อัตโถ ลิงกทะ ฉะนั้นอัตโถที่เราตั้งอัดเนี่ยอย่าลืมสัมพันธ์ คือมันเป็นประโยคลิงกถะ ถ้าลืมสัมพันธ์ นั่นคือ หนึ่งปอ แล้วแก้อัด ก็ไม่ใช่มีอัตโถแค่ตัวเดียว มีหลายตัวถ้าลืม สองตัวก็โดนสองปอไปแล้วสามตัวก็สามปอก็ อาจจะไม่ผ่านได้